คำเตือน คลิปนี้มีภาพเสียงที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนที่อายุไม่ถึง 18 ปี แนะนำให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบแต่อย่างใด จึงเรียนมาเพื่อทราบ
เอาแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องฝากกด Subscribe ช่องเสกสล็อตกันด้วยนะ แล้วก็ วันนี้ครับ แปลกตากันนิดนึงนะว่าผมมาพร้อมกับหน้าจอการเล่นเกม Caishen Wins ถึง 4 หน้าจอนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำให้ดูกันนะครับว่าแบบไหนดีแบบไหนเหมาะกับใครอะไรยังไงนะครับ โดยจะมีทั้งหมด 4 แบบนะ ก็คือ8คูณ8 8คูณ20 20คูณ8แล้วก็20คูณ20นะฮะ ในระหว่างที่พูดอยู่นี้ก็คลิปก็ไหลเดินไปเรื่อยๆนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ด้านซ้ายสุดก็คือ8คูณ8นะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากนะ ขออนุญาตใช้โลโก้บังยอดเงินก็แล้วกัน ส่วนด้านขวาสุดเนี่ย20คูณ20นะฮะ เริ่มซื้อ free spin ก็ต้องกด หาคูณ 20 ก่อนนะ อันดับแรกเลยนะครับ ในส่วนนี้เนี่ย ใครจะกดบนกดล่างกดสลับกดบน 1 ล่าง 2 บน 2 ล่าง 3 อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วแต่สูตรของแต่ละคนเลยนะ สำหรับผมชอบกดล่างก่อนผมก็กดล่างนะครับ ส่วน รายการเล่นที่3เนี่ย20คูณ8ก็คือต้องสุ่มด้านบนให้ได้ 20 นะฮะ ส่วนลายที่2เนี่ยก็คือสุ่มด้านล่างให้ได้ตัวคูณ 20 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัวไหน ที่จะทำเงินให้เราหรือตัวไหนน่าเล่นไม่น่าเล่นอะไรยังไงเดี๋ยว ฟังผมพูดแล้วก็ทุกคนก็คิดตามแล้วก็นำไปวิเคราะห์กลั่นกรองอีกทีนะฮะ เพราะยังไงการพนันมันคือการลงทุนนะฮะ การลงทุนมีความเสี่ยงด้านซ้ายจบไปแล้วนะครับ8คูณ8รอบแรกนะ ได้มา 147 ขาดทุนไปเล็กน้อย 53 บาทนะครับ ทุกแถบทุกรายการเล่นเนี่ยผมจะอยู่ที่เบ็ด4บาทซื้อ free spin 200 นะฮะ เพื่อจะได้เห็นภาพชัดๆ เพราะว่าตัวคูณมันจะได้มีผลค่อนข้างมากนะ ด้านขวาครับหา 20คูณ20 อยู่นะ ครั้งแรกตกดำไปแล้วตรงไหนไม่ทราบดูไม่ทันนะครับ ลายที่ 3 ลายที่ 3 ยังไงครับ ลายที่ 3กำลังหาตัวเพิ่มหมุนให้ได้ 20 นะครับ ลายที่ 2 นี้กำลังนั่งสมาธิครับ ยังไม่ไปไหนยังไม่เดินยังไม่กดนะฮะ ต้องขออภัยด้วยถ้าคลิปมัน แปลกๆนะครับ ผมหลายคนอาจจะตาลายได้นะ ลายที่ 3 ตอนนี้นะฮะ ลายที่ 3 ตอนนี้อ่ะได้ 20 ด้านบนแล้วนะครับ ไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง นะส่วนลายที่ 4 ตอนนี้ก็กำลังจะได้คูณ 20 เช่นกันนะครับ ไปครับไป <laughs> เอาผมลืมบ้าจริง เอ้าด้านซ้าย8คูณ8ตอนนี้ได้มา 115 ขาดทุนอีกเช่นเคย ขาดทุน 2 ครั้งแล้วนะ โอ้โหลายขวาสุดผมได้คูณ 20 แล้วแต่ว่าผมไปสุ่มด้านบนนะครับสุ่มด้านบนก็ตกดำไปครับตามระเบียบนะเสียดายจริงๆ เอาจอ 2 ลาย 2 ตกดำอีกครับ ลาย 2 ตกดำลาย 3 8 อะไรนะลาย 3 20คูณ8กูก็มั่ว 20คูณ8จะเป็นยังไงนะฮะไปดูกัน ไปครับลาย4ลาย4หา อ๋อถูกแล้วนี่หว่าลาย4ผมต้องเล่น20คูณ20ถูกไหมพอได้20ด้านหนึ่งมันก็ต้อง20ด้านบนด้วยนะครับถูกแล้วแหละผมมั่วเองขอโทษครับ <laughs> ด้านซ้ายสุดจอแรกนี่คือปล่อยไหลเลยนะครับเพราะว่าเล่น8คูณ8นะครับไม่ต้องทำอะไรเยอะซื้อ free spin แล้วก็ลุ้นอย่างเดียวนะฮะว่าได้เท่าไหร่นะครับลาย3 20คูณ8นะครับตอนนี้กำลังหมุนให้เราอย่างรวดเร็วหมุนไปแล้วหมุนไปแล้วเข้า20นะ ลาย2 8คูณ20ครับได้มาแล้ว8คูณ20ไปดูกันนะฮะได้ที่ครั้งที่2นะครับตอนนี้เงินเราเหลือ600ทุกจอพาทุนมา 1,000 บาทหมดเลยนะครับผมนะทุกจอพาทุนมา 1,000 บาทนะครับซ้ายสุด8คูณ8ไม่ต้องสนใจเยอะครับเรามาลุ้นจอ2 3 4กันดีกว่านะครับโดยที่วันนี้นะฮะผู้ชนะของเราไม่ใช่ผู้ชนะสิ เขาเรียกว่าแบบไหนที่ใช้การเล่นเวลาในการเล่นนานที่สุดนะครับไม่ได้หมายความว่ามันจะดีที่สุดนะอันนี้มันแล้วแต่สถานการณ์ด้วยว่ามันจะจ่ายมันจะแตกให้เราหรือเปล่าช่วงเวลาก็มีผลดวงก็มีผลนะฮะจำนวนเงินที่ลงไปก็มีผลเช่นกันนะครับทุกอย่างมีผลหมดนะ เพราะฉะนั้นก็ดูขำๆละกันดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ลาย2ตอนนี้เราได้มาแล้วนะฮะลาย2ลาย2กำลังจะหมดลาย3หมดแล้ว20คูณ8ได้เท่าไหร่วะลาย4กำลังจะได้20คูณ20นะครับด้านซ้าย8คูณ8ไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ เดินไปเรื่อยๆนะฮะด้านขวาได้มา310บาทที่ลายที่3นะครับ20คูณ8ได้มา310บาทนะฮะเพราะว่าไม่มีตัวคูณนะตัวคูณ8มันก็เลยค่อนข้างที่จะถึงจำนวนการหมุนมันจะเยอะแต่ก็ไม่ได้สักเท่าไหร่นะครับลาย4กำลังลุ้นแตกในอยู่ฮะ ลายที่2 8คูณ20ฮะ ถึงจำนวนการหมุนจะน้อยนะครับแต่ว่าตัวคูณเรามากนะฮะสังเกตว่า ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยได้เยอะกว่า20คูณ8นะครับ เมื่อกี้20คูณ8ได้300กว่านะ8คูณ20ได้400กว่านะครับส่วน8คูณ8นะครับดูเอาเองผมขอไม่พูดแล้วกันนะตาลายดูไม่ทันเลย โฟกัสที่20คูณ20สักนิดนึงแล้วกันนะฮะตอนนี้นะเริ่มหมุนไปแล้วจำนวนเงินเท่าไหร่มองไม่เห็นค่ะลายบางขอโทษด้วยนะครับลายมันบางนะ ยังไงครับยังไงตอนนี้ลาย2กับลาย3เริ่มหมุนกันอีกแล้วครับนะ ลาย2หมุนล่างลาย3หมุนบนนะครับ ลายลุ้นครับโอ้ลาย3ได้20คูณ8อีกครั้งหนึ่งแล้วนะ สำหรับใครที่ไม่มีดวงในการกดสุ่มดำเนี่ยเดี๋ยววันหลังผมทำเทคนิคมาให้นะครับลาย2ตกดำไปแล้วนะครับมาลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับเอาลาย3ลาย4เอ้ยมั่วเว้ยลาย4ตอนนี้ลุ้น แตกในนะฮะ4 scatter อีกครั้งโอ้โหลาย2เฉียดฉิววิดวิวไปเลยนะครับ แหมเสียวหลังเหลือเกินโอ้โหยังไปต่อได้ครับยังได้ลุ้นต่อนะลาย2ลาย2ยังได้ลุ้นต่อลาย1เท่าไหร่ยังไงลาย1ได้มา200กว่าลาย2ตกดำไปแล้วลาย3เหลืออีก13ครั้งลาย4เหลือ9ครั้งนะฮะ นานๆทีนะฮะ20คูณ20ไม่ได้กดติดทุกรอบนะครับผมนะอันนี้เล่นพร้อมกันหมดเลยนะ4แท็บนะครับ4แท็บ4 user ผมเล่นพร้อมกันหมดนะพาทุนมายุทธละ 1,000 บาทนะครับไม่ได้มีการขี้โกงแต่อย่างใดอัดคลิปไว้ให้ดูด้วยนะฮะว่าไม่ได้โกงไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นนะครับมาเล่นให้ดูกันให้พิจารณากันนะครับว่าแบบไหนดีแบบไหนที่มันเหมาะกับเราอ่ะลายซ้าย8คูณ8ได้แปะนอนรอบที่1ไปแล้วนะฮะแปะนอนแตกน้อยเหลือเกินได้มา160กว่าบาทว่ายังไง ลาย3ตอนนี้ได้ big win มา115ลาย2ยังหาคูณ20อยู่นะฮะลาย4ตอนนี้20คูณ20กำลังจะหมด ได้เท่าไหร่ไม่รู้แต่คิดว่าก็น่าจะพอประมาณหนึ่งอะนะ ลาย2มาซื้อ เพิ่มตัวคูณกันต่อครับที่ลาย2นะครับ เอาลาย1ลุ้นแปะนอนมาแล้วแปะนอนโอ้โหแตก2แตก3แปะนอนมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ แปะนอน2รอบติดกันใกล้ๆกันนะฮะได้มา500กว่าบาทลาย2ตกดำไปแล้วลาย3ลาย 4K มาทั้งคู่ครับ ยังไงลาย4หมดไปแล้วลาย3อีกครั้งหนึ่ง ลาย4 Total Win ที่20คูณ20ได้มา800บาทนะฮะ400เท่ากันเลยทีเดียว ลาย3ตอนนี้หมดแล้วเช่นกันนะครับติด big win ดอกสุดท้ายมาได้เท่าไหร่เอ่ย20คูณ8ได้มา500นะฮะ20คูณ20ติดมาครั้งเดียวได้มา800นะครับผมก็คือกดพลาดบ่อยนะตกดำบ่อยแต่ว่าติดครั้งเดียวก็ถือว่าได้คืนทุนนะครับลาย4นะลาย1เนี่ย8คูณ8นะฮะแปะนอนมา2รอบใกล้ๆกันนะ8คูณ8แปะนอนมา2รอบนะครับแต่ว่าได้มา600กว่าบาทนะก็เสียนิดเสียหน่อยอยู่นะครับขาดทุนครั้งก่อนหน้านี้นะก็โดยรวมก็สะสมขาดทุนไปนะครับได้ก็ได้ไม่เยอะลาย2 8คูณ20ครับตกดำไปไม่ได้อะไรเลยนะสงสัยเล่นบ้ายอไปหน่อยจำไม่ได้แล้วว่าเล่นยังไงนะครับ <laughs> ลาย2ก็นะฮะเงินหมดไปก่อนเพื่อนเลยนะครับปล่อยไปปล่อยไปมาเรามาลุ้นกับลายที่เหลือนะฮะลาย1ตอนนี้ ก็คือแสดงให้เห็นแล้วว่าขาดทุนนะฮะลาย1โอ้ลาย4ลาย4ลาย4ยังไง เดี๋ยวลายหนึ่งผมขอ bet ธรรมดาดูด้วยแล้วกันนะฮะผสมผสานกันนะเพราะ8คูณ8เราไม่ได้ลุ้นอะไรอยู่แล้วนะฮะก็ซื้ออย่างเดียวนะลาย3 20คูณ8ตอนนี้ตกดำไปอีกรอบหนึ่งนะฮะลาย4นะครับสลับกดบนล่างบนล่างบน1ล่าง2บน2ล่าง2ตอนนี้ลุ้นข้างล่างอีก2ครั้งนะฮะข้างล่างอีก2ครั้งถ้าผ่านตอนนี้18แล้วผ่านครั้งต่อไปไปได้แล้วก็ได้20คูณ20กันอีกครั้งหนึ่ง ถือว่าดวงใช้ได้นะฮะถือว่ามือดีนะมือดี แต่ทำไมด้านจอ2ลาย2ทำไมไม่ค่อยติดเลยนะฮะ <laughs> หาแก้ตัวคุณนะตอนนี้จอ2ลาย2ดับไปแล้วนะฮะลาย2ดับไปแล้วนะเพราะว่า 1,000 นะฮะ8คูณ20ตกดำบ่อยไปนิดนึงก็ หมดตูดครับอย่างที่เห็นนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าหมายความว่าจะไม่ให้เล่น8คูณ20นะฮะเพราะว่าอันนี้มันอยู่ที่ช่วงเวลาด้วยแหละผมคิดว่านะ สังเกตนะครับจอ4นะครับลุ้นยากที่สุด20คูณ20นะต้องกดทั้งบนทั้งล่างแต่เรายังอยู่รอดได้เพราะว่าเราได้20คูณ20มา1ครั้งเมื่อกี้นะฮะก็ได้ทุนคืนมาประมาณนึงเลยแหละ ทีนี้จอ3ตอนนี้เรามาที่ยังไงจอ3ยังไงจอ3เหลือ15บาทแล้วนะฮะตกดำเช่นกันนะฮะเช่นเดียวกับจอ2ส่วนจอ1เนี่ย เล่น8คูณ8นะครับจะไม่ค่อยเสียไม่ค่อยได้เยอะได้ก็ไม่เท่าไหร่เสียก็ไม่เท่าไหร่นะครับอยู่ได้ยาวๆแต่อู้จอ3จอ4ตอนนี้อู้แตกยาวๆอ๋อจอ3มันเป็นข้างนอกนะจอ3เป็นการเบ็ดนอกจอ4ยังอยู่ใน free spin 20คูณ20นะครับผม รอบเดียวคืนทุนรอบ2น่าจะเป็นกำไรนะ วิ่งไปเรื่อยลูกเดี๋ยวขออนุญาตกดจออื่นก่อนละกันให้มันวิ่งไปเองนะ จอ1ตอนนี้หมุนไปเรื่อยๆนะฮะเป็นการหมุนธรรมดานะฮะหมุนธรรมดาครั้งละ2บาท ซึ่งนั่นแหละฮะเห็นไหมฮะว่าการซื้อ8คูณ8มันก็ไม่ได้ให้ทำกำไรให้เราเยอะเท่าไหร่ถ้ามันไม่จ่ายนะฮะ ต่อให้เป็น8คูณ20 20คูณ8ที่เราเห็นเนี่ยถ้าได้ดูมานะ หลายๆท่านถ้าดูไม่ทันผมเองก็ดูไม่ทันนะก็ไปกอคลิปกลับไปแล้วก็ลองดูนะฮะหรือว่าจะปรับความเร็วของคลิปให้ช้าลงสักหน่อยก็ได้นะส่วนจอ4ครับ20คูณ20ครับติดครั้ง2ครั้งเนี่ยก็ เห็นน้ำเห็นเนื้อนะฮะไม่กำไรก็คือขาดทุนนะฮะขาดทุนจะขาดทุนเกิดจากอะไรขาดทุนเพราะว่าเราตกดำนะครับเพราะว่าเราต้องสุ่มถึงหลายครั้งเลยถูกไหมถ้าเริ่มต้นที่8คูณ8เราต้องสุ่ม6 6สุ่ม12ครั้งอะนะครับเพื่อนๆเพราะนั้นเปอร์เซ็นต์มันก็ค่อนข้างที่จะ ต่ำนะครับที่จะผ่านมาเล่นตรงนี้ได้นะแต่ผมทำได้2รอบติดเลยนะ2รอบติดก็น่าจะเห็นกำไรสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับตอนนี้8คูณ8กับ8คูณ20ดับไปแล้วครับแล้วก็20คูณ8ตอนนี้เหลือแค่ทุนนะฮะไม่พอซื้อ free spin จอ4 20คูณ20ตอนนี้เราอุ่นลุ้นโอ้จอ3แปะนอนมานะฮะแต่แปะนอนมาข้างนอกนะฮะยื้อชีวิตกันต่อไปได้หมุนอีกนิดหนึ่ง จอ4ว่าไงจอ4เป็นยังไง จอ4ยังเหลืออีก1ครั้งนะฮะจอ3ตอนนี้น่าจะจบเท่านี้นะฮะสรุปก็คือ เดี๋ยว มา20คูณ20จบไปแล้วนะฮะดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เอ่ย 1,300นะฮะ1,300 bet 4นี่เราได้มาโอ้300 400เท่าเลยเช่นกันนะก็เนี่ยเห็นไหม จะสังเกตว่า20คูณ20เนี่ยเป็นลายเดียวนะฮะเป็นลายเดียวที่ เรากำไรนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมไม่ได้สรุปนะครับว่า8คูณ8ไม่ดี8คูณ20ไม่ดี20คูณ8ไม่ดีหรือว่า20คูณ20จะดีที่สุดไม่ใช่นะครับของแบบนี้มันอยู่ที่ผมคิดว่านะมันอยู่หลายๆมันอยู่ที่ มันอยู่ที่ปัจจัยหลายๆอย่างนะครับเพื่อนๆนะก็เวลาก็มีส่วนนะครับทุนที่เราเอามาก็มีส่วนนะฮะแล้วก็อาจจะ ดวงสักนิดนึงในการกด สุ่มตรงนั้นนะฮะแต่8คูณ8เนี่ยไม่สุ่มเงินยังไม่หมดนะฮะเมื่อกี้ผมหยุดไปก่อนนะเพราะว่าเล่นไปก็คิดว่าคงจะไม่ชนะมากกว่านี้แล้วแหละเสียนิดหน่อยอยู่เรื่อยๆนะครับส่วนที่ผมชอบที่สุดครับก็คือจอขวานะก็คือ20คูณ20นะครับมีโอกาสลุ้นติดครั้งเดียวก็พอนะครับพาทุนมา1,000ผมเฉลี่ยซื้อครั้งละ200เนี่ยติดครั้งเดียวก็โอเคแล้วนะครับเพราะฉะนั้นฝากกันไว้ด้วยครับกับคลิปนี้นะครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ